แต่ก็วิ่งเต็มน้ำหนักทุกวัน
โอ้คือใช้งานทุกวันเลย
37 ตันตาม
37 ตันวิ่งทุกวัน โอ้โห
37 ตันก็ใส่36 900 800 37
ตั้งแต่ใช้งานมาเคยมีปัญหาอะไรไหม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องชักกีต้า TrucksThailand ครับคลิปนี้มาอยู่กับเจ้า ISUZU FRR210 แรงม้านะครับคันนี้ต่อผู้ลูกพ่วงด้วยนะทุกคนโอ้โหสุดจริงตัวแม่เนี่ยต่อมาจากอู่ช่างยุทธหนองโพแต่ว่าตัวหางเนี่ยอู่เดอะซันนครปฐมนะครับอู่เดอะซันเนี่ยผมก็เคยไปถ่ายนะครับของพี่ปุริมนะฮะ โหเป็นอะไรที่แบบลงตัวสวยมากนี่ดูสุดทรงของเอวคันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์นะทุกคนนะ ISUZU FRR คันนี้น่าจะแม็กทอล์กเป็นรถเฟืองช้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอถามเจ้าของพอดีเจ้าของเดินไปกินข้าวอยู่ผมก็ได้ขออนุญาตเขาถ่ายนะครับโอ้คันนี้แต่งสวยมากถ้าอู่ช่างยุทธสวยอยู่แล้วครับผม ดูชุดแต่งก่อนนะชุดแต่งข้างบนก็มีราวไฟปัตตาเน่แล้วก็มีป้ายไฟเจ๊พรณภานะยางอันนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคันนี้ความยาวอยู่4 เมตรน่าจะ4 เมตร 30นะครับความยาว4 เมตร 30ชุดแต่งก็จัดหนักจัดเต็มจากอู่ช่างยุทธแหละแต่กันชนยื่นนะครับแต่ว่ากันชนเนี่ยจะไม่มีตัวต่อนะครับเพราะว่าเขาวิ่งหินวิ่งดินเนาะเขาก็จะใช้เป็นแบบชั้นเดียวเพื่อที่จะแบบเวลาขึ้นทางชันนะเนาะ นอกจากว่าจะทำแบบยกได้แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ทำแบบยกได้นะครับก็ยื่นธรรมดาชุดแต่งทุกอย่างก็จะเน้นไปโทนแบบชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ขากระจกสแตนเลสนี่ สวยมาก ISUZU FRR นะมาเจอกันอยู่ในที่ปั๊มเจอทักลักโบกนี่สไตล์ของอู่ช่างยุทธนะครับตัวดำเนี่ยก็จะ เป็นแบบนี้ลูกรั้วเขาเป็นเมเนียมนะทุกคนนะ เป็นเมเนียมพร้อมกับใส่ลาย แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายแบบสไตล์รุ่นเก่าๆหน่อยนะเพราะว่าด้านในเนี่ยจะมี ไอ้ตัวเนี้ย ที่เป็นแบบสะท้อนแสงหน่อยนะแล้วก็แกะสลักชื่อสุรศักดิ์ อันนี้ก็จะมีเทพพนมอะไรสิงห์ลากรถใส่ กันหม้อลมเบรกนะครับ พร้อมกับยางบังฝุ่นชุดใหญ่เลยชุดหนักจัดหนักจัดเต็มยางบังฝุ่นก็ ล้นออกมาสวยงามนะครับสวยงามพอดีสวยงามเลยแบบไม่ออกมาเยอะ ออกมาแบบพอดีพอดีนะครับส่วนท่อก็ของช่างติ๊กแน่นอนครับถ้าต่อจากอู่ช่างยุทธเนี่ยก็จะเป็นของช่างติ๊กนะครับ ยังแบบสวยๆอยู่นะแต่ว่ารถเนี่ยไม่ได้ล้างเฉยๆนะ รถไม่ได้ล้างครับผม ซุ้มบังโคลนล้อจะประมาณนี้ อันนี้ใส่ดินมานะครับวันนี้เขาวิ่งดิน เขาบอกว่าบางวันก็ไปวิ่งหินลูกรังสอบถามกันเจอแบบรีบๆเมื่อกี้ <laughs> แล้วพี่เขาก็ ไปกินข้าวนะครับผมก็ได้ขออนุญาตเขาถ่าย ตัวลูกพ่วงนี่ต่อมาจากอู่เดอะซันจังหวัดนครปฐมนะครับก็จะไปทำตัวลำโพงลากลูกมาชุดนี้ก็ทำมาจาก อู่เดอะซันเลยนะครับ อู่ช่างยุทธเนี่ยจะต่อ กระบะชุดตัวแม่นะครับ ส่วนตัวลูกเนี่ยก็จะเป็นของอู่เดอะซันนี่ครับการเดินระบบลมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีรอยตามการใช้งานเนาะ วิ่งหินวิ่งดินเนี่ยก็จะสภาพก็จะแบบประมาณนี้แหละก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับมาดูตัวลูกกันบ้างนะครับตัวลูกยาวน่าจะประมาณ6 เมตร 5อันนี้ประมาณเอานะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ล้อชุบนะล้อชุบชุดแต่งก็จะคล้ายๆกับตัวแม่ทำทุกอย่างให้มันเหมือนตัวแม่นะครับ ให้มันคล้ายๆกัน ดูทรวดทรงองค์เอวเนี่ยแบบสมส่วนมากแลดูแล้วแบบมันพอดีอะสวยอะ ชอบเลยผมก็ขอพี่เขาถ่ายเลยนี่ อูเดอร์ซันจังหวัดนครปฐมนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าอยากเอาไปทำลูกพ่วงที่นี่เลยครับแนะนำเลยครับทำงานแบบดีมากคงทนแข็งแรงแน่นอน นี่ครับสเต็ปการทำงานก็จะประมาณนี้ ยาง ตัวที่เขาใช้ตัวลูกเป็นยางดีสโตนนะ แต่ว่าตัวแม่เนี่ยจะใช้เป็นบิดโตน นี่สุดท้ายก็ประมาณนี้ครับสไตล์ของอูเดอร์ซันคงทนแข็งแรงแน่นอน ต่อได้สวยมากนะทุกคน หุ่นแบบหุ่นดีมากหุ่นดีมาก นี่ด้านหลังก็ล้อชุบ ล้อชุบมีชุบเพลา สวยๆสีเขียวมิ้นท์นะครับ จะเป็นสีเขียวมิ้นท์แบบมุกนะครับไม่ใช่กากเพชรโอ้โหสวยมากเดี๋ยวรอเจ้าของมาอยากจะสัมภาษณ์เจ้าของเขานี่เขามีกระเช้า สำหรับที่เก็บผ้าใบ อันนี้ใส่ดินมานะครับนี่มาดูฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้าย ก็จะมีครอบถังน้ำมันนะถังน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็น100 ลิตร นะครับ100 ลิตร พร้อมกับลังเครื่องมือของอู่ช่างยุทธ นะครับอันนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ โอ้โหเท่จริง สวยงามอ่ะ นี่ครับอู่ช่างยุทธหนองโพไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะนำรถไปต่อนะครับก็ติดต่อพี่ยุทธนะครับ 0969346479 นะฮะ ทุกอย่างมันลงตัวนะ เฮ้ยกระทะ เป็นกระทะนี่ดินี่แรกนึกว่าแม็ก 9.5 แต่ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้มันยาง825ขอบ16เป็นยางแบบมียางในนะ เจ้าของยืนอยู่นู่น <laughs> อันนี้ก็มีรอย แต่ว่าเป็นรอยพ่นสี ตอนนี้เขาจะพ่นสีนะเวลาชุบเขาก็ชุบหมดเลย จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานแหละนะครับรถสายลุยก็จะประมาณนี้ สวยมาก คันนี้ก็บอกดำ8 ตันนะครับทุกคน ปั๊มเนี่ย12 ตันนะ ปั๊มใหญ่นะครับ เอาแบบจุใจเอาแบบเหลือๆไปเลยนะครับ มาดูความสวยความงามกันต่อ เดี๋ยววนดู รอบๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววนดูรอบๆอีกทีหนึ่ง อันนี้แพ็คคู่เขาเรียกว่าแพ็คคู่ อูเดซันกับอู่ช่างยุทธหนองโพนี่ ร่วมด้วยช่วยกันโอ้โห เจ้าของเขาติดฝนเขาอยู่ร้านอาหารเขากินข้าวอยู่นะครับ ก็อยากจะแบบว่า เดี๋ยวรอถามพี่แกก่อน สวัสดีครับพี่เดี๋ยวขอถามหน่อยพี่อันนี้ใช้งานมากี่ปีแล้ว
ตัวแม่2 ปีครึ่ง
ตัวแม่2 ปีครึ่งแล้ว
ตัวลูกปีหน่อยๆ
โหยังสภาพสวยๆอยู่นะพี่เนาะ อันนี้รถพี่เองเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห2 ปีครึ่งเลย
ตัวลูกต่อที่อุดสัน
ต่อมากี่แสน
ต่อราคาคุยกัน590,000
ซื้อสดเลยเหรอพี่
ไม่ได้
อ๋อเขาจัดที่นี่เขาก็รับจัดด้วย จัดไฟแนนซ์ด้วยเป็นไงพี่ใช้งานมันพี่ต้องไป remap อะไรเพิ่มไหมอันนี้มันเป็นแม็กทอปป่ะ
ขอกำลังมันเหลือใส่แค่คันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อใส่แค่คันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียวก็กำลังมันเหลือ
เพราะว่าผมวิ่งหลังถนน
พี่บรรทุกกี่ตัน
เต็มน้ำหนักทุกวัน
เต็มน้ำหนักทุกวันเลยวิ่งจากไหนไปไหนพี่
37 งานหลักวิ่งหินฝุ่น จากลาดลี
หินฝุ่น ราชบุรี
หินฝุ่นเขาสามงามไปลงแค่ในเขตลาดลี
ครับ อ๋อ
30-40 โล
30-40 โล
พอดีวันนี้มีงานไกล
อ๋อ
อันนี้งานลูกพี่
แล้วเอาไปลงไหนพี่
อันนี้ลงนครปฐมแถวตากล้อง
แต่กล้องที่มีข่าวนะ
นี่งาน ไปลงให้นายก
<laughs> ฮะ
ลงให้นายก
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่กำนัน
<laughs> พี่มากับใครมากับแฟน อ๋อ พี่ขอดูภายในหน่อยทำอะไรมาเพิ่มเติมไหมแต่ง VIP ไหม
นี่ภายในเดิม
เดิมๆเลย
เดิม
นะครับเดิมๆโอ้ยังใหม่กิ๊บอยู่เลย
ครับ
โอ้ดูแลดีมากครับทุกคน วิ่งมากี่แสนแล้วพี่
ไม่150,000
150,000ก็แบบไม่ค่อยไกลเนาะแล้วน้ำมัน100 ลิตรเนี่ยวิ่งได้กี่โลถ้าเกิดว่าใส่เต็มน้ำหนักแบบเนี้ย
ประหยัดนะ ยิ่งใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้ามาประหยัดกว่าเก่าหน่อย รู้เลย
อ๋อ
เพราะตอนลากทีแรกไม่ได้ใส่แต่แรงมันแรง
เจอทางเหนืดมันมีปัญหาไหมพี่
ไม่มีนะผมวิ่งหลังถนนแต่ว่าก็มีนะมีลูกรังบ้างนิดหน่อย
อืม
แต่ถ้าตัวเดียวนืดมันได้แต่ถ้าลากลูกนืดมันก็
อืมครับ
วิ่งแต่หลังถนนนะวิ่งหินวิ่งทราย
วิ่งทีมงานอยู่ด้วยกันเยอะไหม่
วิ งคันเดียว
วิ่งคันเดียว
แต่ถ้างานเยอะก็เรียกเพื่อนมา
เอาอันนี้พี่ยุทธไม่ได้ใส่ให้แล้ว
ไม่ได้ใส่
อ้าวทำไมไม่ใส่หรือว่า
ตอนนั้นยังไม่มีเลยนะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่มี
ตอนนั้นอะ แรก
อันนี้เป็นคันแรกเลยพี่
คันแรก
คันแรกของอู่เหรอ ที่ว่าต่อดำเหรอ
ยุทธเป็นคันแรกของอู่
คันแรกของอู่ที่ต่อดำ
ครับ
โอ้
อันนี้ก็เลยมีตามมาเยอะเห็นพี่ยุทธโทรมาบอกอยู่ว่ามีคันหนึ่ง
ครับ
ต่อสเปคเดียวกันแต่คันนั้น ต่อหลังจากคันนี้เสร็จ
อืมอ้าวแล้วยางเนี่ยพี่ยังไม่เปลี่ยนแม็ก
นิดหน่อย ยางใส่
มากับ
เรเดียนเฮ้ย
มันก็คือเป็นแบบนี้เลย
ไม่ใช่ครับยาง เดิมๆมันยาง เป็นยางไฟโตนหรืออะไร ไม่ใช่เรเดียน ผ้าใบ
อ๋อเป็นยางผ้าใบ
แต่อันนี้
ปิดโตนเหมือนกันแต่ว่าเป็นยางผ้าใบ
ไม่ อันนั้นมันเป็นไฟโตนหรืออะไรสักอย่าง
บิดโตนบิดโตน มาจากศูนย์เลยนะ
มาจากศูนย์พี่ตนว่า
บิดโตนบิดโตน
จำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นผ้าใบ
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันเรเดียนยังไง
บิดโตนก็มีบิดโตนก็มีแบบผ้าใบ
มาเปลี่ยนเรเดียนตั้งแต่ต่ออู่แหละ ให้พี่ยุทธ
อ๋อก็คือ turn เลยใช่ไหม
เธอเลยแล้วให้พี่ยุทธเอาเรเดียนชุดนี้ใส่
อ๋อพี่แล้วพี่เสียเพิ่มเท่าไหร่ต้องเพิ่มไหม
เพิ่ม เป็นเส้น
อ๋อ
เส้นละไม่กี่บาทหรอกพี่ยุทธแกไม่ค่อยเอา
ครับแกก็อย่างนั้นแหละส่วนมากก็ถ้าไปต่อนี่
แกก็ให้มาหมดเลย
ครับ
7 เส้นอะไรด้วย
แล้วได้เข้าไป service อะไรบ้างไหมหลังจากนั้นมา
เพิ่มตังไปไม่กี่บาท เข้าไปที่อู่
ใช่
มีเข้าไป
ไปทำอะไรบ้าง
พี่ยุทธเข้าไปเช็คดำ
เช็คดัม
แกก็เพิ่ม จับน็อตแท่นดำให้เพิ่ม
คันนี้ดัม8 ตันไหม
จำไม่ได้ว่า8 หรือ 6แต่ลูก 12
อ๋อ อ๋อแต่ปั๊มใน12
แล้วก็เข้าไป มีเคยเข้าไปซ่อมขาไปท้าย
ครับ
เคยงอหน่อย
อืม
แต่เข้าไปพี่ยุทธแกก็ทำให้ทุกอย่าง
ใช่ครับแกบริการหลังการขายสุดยอดเลยพี่ยุทธ
ดีพี่ยุทธพี่ปั่น
ครับ อันนี้พี่ไปใส่มาหมดเท่าไหร่ยางมาฝุ่น
10,000
10,000เลยความหนาเท่าไหร่พี่
ความหนา จำไม่ได้มันบางกว่ารถใหญ่
น่า
มันผิวกว่า
อืม สวยนะ
ผิวกว่าของใหม่มันจะแพงหน่อยแต่มันจะดีสองหน้า
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ดี ใส่มา10,000ใส่ด้วย
อ๋อ แล้วตอนไปซื้อตัวลูกเนี่ยเราเลือกยางเองเหรอพี่
ยางเขาให้เลือกมันเป็นยางมียางจีนกับดีสโตนผมเลือกดีสโตน
อ๋อ
เพราะยางจีนเราไม่รู้
แล้ว ใช้มานานยังพี่ดีโตนตัวนี้
เนี่ยปีกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืมดอกยังไม่นี่เลยนะ ยังแบบเหลือเยอะๆอยู่
ปีกว่าแต่ก็วิ่งเต็มน้ำหนักทุกวัน
อืมโอ้คือใช้งานทุกวันเลย
ทุกวันบางแล้วแต่บางทีก็หยุดวันอาทิตย์ว่า
แต่น้ำหนักมันกี่ตันนะพี่
37 ตันตามขนส่ง
37 ตันวิ่งทุกวัน โอ้โห
37 ตันก็ใส่36 900 800 37
ตั้งแต่ใช้งานมาเคยมีปัญหาอะไรไหม
ยังไม่เคยเป็นไร
อ๋อก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติ ครับ เปลี่ยนสารหล่อลื่นปกติ
จะมีอาการก็พวก คาร์ดเนี่ย
อ๋อมันมีเสียง
เป็นเหมือนกันไหม
ตักตักตักเหมือนกัน
ก็เพื่อนก็มาถาม คนรู้จักมาถามว่าเป็นเหมือนไหมพวกเป็น แต่แรกผมก็ไม่รู้ผมก็เข้าศูนย์บอกว่าปกติ20จะเป็นนี้ทุกคัน
<laughs> ครับ ครับ
ก็เลยอ๋อ
ดังดังทุกคันดังทุกคัน
ดังมันจะดังเหมือนกับว่า มันสึก
ครับ
แล้วมันดังแต่ปกติ
อืม
ไม่มี
โอ้ยังสวยสวยอยู่ โอ้วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอโชคดีมากเลยมาเจอกัน
<laughs>
ขอบคุณพี่มากนะครับสำหรับข้อมูลเดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับ ครับ ครับ
พี่แล้วพี่ไปเลยไหมนี่
ไปเลยครับ
ไปเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกตอนวิ่งออก
ครับ
ดูทรงตอนวิ่งออกหน่อย
<laughs>
ได้ครับพี่
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวรีบไป
ได้ได้เดี๋ยวผมไป รอถ่าย
ครับ
อืม
ไปแล้วครับพี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวมาดูทรงตอนวิ่งออกนะทุกคนนะ บอกเลยว่าสวยมาก นี่ดูสดทรงอองเอล คันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับคันนี้ตัวแม่ต่อมาจากอู่ช่างยุทธหนองโพนะฮะ ส่วนตัวลูกของอู่เดอะซันจังหวัดนครปฐม นะครับ นี่ครับดูสดทรงอองเอล ออกแบบสบายๆเลยครับทุกคนมันเป็นอีซูแม็กทอล์กนะ โอ้ย โคตรเท่ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ